ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มาพบกับแตงโมเช่นเคยนะคะ ที่คูโบต้าบ้านดุงของเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แตงโมก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจ้ะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ทางอ่าร้านเราก็จะจัดโปรนะคะ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะคะ เราจะมาดูโปรโมชั่นเริ่มจากตัว สี่สิบ แรงกันก่อนเลยจ้ะ สี่สิบ แรง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ถ้าเป็นอุปกรณ์ทั่วไปพวกชุดใบมีดผานโรตารี่นะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ รับลดจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะจ้ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเอา สี่สิบ แรงนะคะ ไปพร้อมเครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามห้า นะคะ ตัวนี้จะรับลดจ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะจ้ะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ และส่วนถ้าเป็นโปรโมชั่นของอ่าสามสิบสอง แรงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ นี้นะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้รับลดจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะ เอาไปพร้อมเครื่องอัดฟางนะคะ จะรับลดจ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ค่ะ และรุ่นต่อไปนะคะ รุ่นนี้นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ตัวนี้นะคะจะรับลดจ่ายอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ จ้า ค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ แต่ถ้าเอาไปพร้อมตัวเครื่องอัดฟางนะคะ ห้าสิบ แรงกับเครื่องอัดฟางนะคะ จะรับลดจ่ายอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาทนะคะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะคะ ก็สามารถใช้ได้กับทุกรุ่นนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่บอกว่ารอเดือนตุลาก่อนสิงหาก่อนอะไรไม่ต้องรอแล้วนะคะ เพราะว่าต่อให้ซื้อรถเดือนนี้นะคะ เราก็จะยังไม่ได้จ่ายค่างวดนะคะ ค่ะ ใช้ฟรีกันจนไปถึงปีใหม่เลยจ้ะ สำหรับรายปีที่มีงวดย่อยนะคะ จะได้เริ่มจ่ายงวดย่อยเดือนมกรานะคะ แล้วก็งวดใหญ่จะได้จ่ายอีกทีก็คือเดือนธันวาของปีหน้านะคะจ้ะเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราจ่ายเป็นรายปีแบบรวบจ่ายงวดย่อยนะคะ เราจะได้จ่ายงวดอีกทีก็คือเดือนธันวาปีหกหกนะคะ คือปีหน้านะคะ ไม่ใช่ธันวาปีนี้เนาะจ้ะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่จัดขึ้นแค่ปีละครั้งจ้ะก็คืออาจจะจัดเดือนนี้เดือนหน้าแหละค่ะ แต่ก็จัดเป็นช่วงก็คือช่วงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สี่แปดสาม หรือ ศูนย์เก้าสอง เก้าห้าเจ็ด สามแปดห้าหก นะคะ อันนี้เป็นเบอร์แตงโมเองเนาะ ยังไงก็ถ้าสนใจก็สอบถามแตงโมเข้ามาได้นะคะ ทักแตงโมเข้ามาได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ปรึกษากันได้ยังไงก็ยินดีให้บริการนะคะ ค่ะ แตงโมต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย